เก็บลูกสีแดงๆ เดี๋ยวเขาจะร่วงนะเวลาฝนตกเราต้องเก็บออกลูก ที่เขาสุก เจอฝนเฉยๆก็ไม่ร่วงหรอกแต่เราก็ไม่รู้เนาะว่ามันจะมีพายุหรือเปล่า เอาเก็บออก ลูกสีเหลืองนี้กินสดอร่อยนะคะ ลูกสีเหลืองๆตำส้มตำก็อร่อยหวาน จะหวานมือคือใส่มะเขือเทศ พันธุ์พวกนี้นะ ผงชูรสตัดออกไปเลยค่ะมันจะออกหวานปลาแรมปลาแรมเหมือน ผงชูรสพวกนั้นเราไม่ต้องไปใช้เยอะ เนี่ยพันธุ์เนี้ย ไม่ต้องเน้นเลยผงชูรสเวลาตำส้มตำอร่อย นี่ลองแล้วนะคะ แล้วปกติก็ไม่ค่อยชอบกินผงชูรส เลยคิดว่าใช้ได้แต่ไม่รู้คนอื่น <laughs> เป็นแบบไหน
나 어때니? 나 하나도 안 달아. 많은데?
มาน่ะ
그거 다 뭐야?
คุณลุงมาช่วยเก็บ
이쁜데? 어우, 길어. 으이샤, 어우.
ใส่ชุดกันฝนกันนะคะไม่เปียก
다 갔다, 그거?
ถ้าเราไม่เก็บเดี๋ยวมันก็ร่วงเนาะจะได้
너무, 네모, 너무 옐로우 아닌데?
Mixing อ่ะ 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 여기요 오빠
와우, 이거 이쁘다. 잘 달렸어, 토마토. 그지?
ได้เป็นถาด 수박 추가 아니야? 비 많이 와.
수박은 비 많이 오면 안 좋아.
อ๋อ พอฝนตกเยอะๆ แตงโมเราก็จะไม่ค่อยดี แต่ว่าเขาก็พร้อมที่จะสุกตัดกินแล้วนะ แต่เครือเขาจะตาย พืชผักอย่างอื่นฝนตกเยอะ ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่
와, 이거 진 짜 많이 달렸 다.
แต่ถ้าแตงโมแล้วเน่าเลย ต้องรีบตัดกิน <laughs> มันไม่สุกก็ ร่วง เอาดิสอบ ได้ถาดหนึ่ง ประมาณ3 กิโล
이렇게.